Hello สวัสดี อยู่ผมดีเจ FahRenheitZ และนี่คือรายการ SecondzCastGaming Hello สวัสดีอยู่ผมดีเจ FahRenheitZ ไฮไฮ
และนี่คือรายการ SecondzCastGaming ครับจำชื่อเคย Gaming Gaming Gaming
เกมโย่
สัต
วันนี้เรามาทำโครงสร้างชั้นที่2ของ เจ้าจะเรียกชื่อว่าอะไรดี
Super Ultimate อะไรก็ว่าไประดับนมตั้ง ตา Edition
Super Ultra Mega
Edition
Iron Golem Farm Limited Edition เทพซ่าวิลเลเจอร์007นี่ชื่อเต็มของมัน
บาย
by DJ Fahrenheit
ขออีกรอบ ขออีกรอบ
Super Ultra Mega Super Ultimate อะไรไม่รู้ <laughs> ลืมชื่อยาวหน่อย โอเค เรามาทำชั้นที่2อ่ะมันต้องมี2ชั้นเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ เฮ้ๆไอเนี่ยที่
ขึ้นบนหรือลงล่าง
เห็นว่า Iron Golem ยังไม่เกิดเนี่ยเพราะว่าเราไม่ได้วางประตูครับ เราต้องวางประตูกันก่อน ก่อนอื่นเดี๋ยว
วางไงครับประตู
น้ำย่อนเหมือนเดิม <laughs> น้ำย่อนเอาเหมือนเดิม เดี๋ยวตรงนี้เราวางเป็น Infinity ช่วยหน่อยครับ ลุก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 เลย เอาเนื้อกระต่ายมากินหน่อย <laughs> เห็นเนื้อกระต่ายแบบแบบตะกี้
คิดไปเอง
ใช่ไหม เอ้ยทำไมเป็นเงี้ย วีทำง่ายๆนะครับเหมือนเดิมครับ โตโต้มาดูครับได้ช่วยกันทำได้ นี่ครับเราหย่อนตรงนี้ฟ้าบแล้วก็ลงไปปึ๊บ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  แล้วโอ้ยมองไม่เห็นโอ้ยโอ้ยจะตก เห็นบล็อกนี้แล้วก็
โอ้ ถ้าเมื่อกี้ผม
ต่อมาอย่างนี้
print screen ทันนี่ผมจะเห็นคุณเหมือนเปิด game mode ฮะบินได้
ตรงนี้เราก็ขุดออก เดี๋ยวตั้งน้ำก่อนปึ๊บ จุย ตรงนี้เราให้เราตีออกอย่างนี้ รูปร่างมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ให้เราวางประตูอย่างนี้ปั๊บไปเรื่อยเข้าใจปะ
เว้นน่ะเหรอ
ใช่ เดี๋ยวโตโต้มาขุดข้างบนเดี๋ยวกูวางไว้หนีให้ ขุดข้างบนแล้วก็วางประตูลงมาเลยไม่เจ็บหรอก มาเรามาช่วยกันรอบนี้ครับ ตรงนี้ไม่ต้องนะตรงที่วางตรงที่วางเป็นเสาไว้ เนี่ยมันก็ให้ห่อแห่ห่อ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 อย่างเงี้ย นี่ครับนี่เราก็ตีไปอย่างเงี้ย อ้าวเป็นไรครับอ้าวมันต้องวางไว้อย่างงี้นะติดกันเลย นี่ครับวางติดกันไปเลย <coughs> พอเสร็จแล้วเราขึ้นไปก่อน เราไปทำอีกฝั่งหนึ่ง เสร็จแล้วปีนเอาน้ำปีนขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกหลุมไปพี่ซี อุ้ยอุ้ยอุ้ย งั้นเราขึ้นไปพร้อมกันเลยไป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  go ถึงยัง
เยอะ
ถึงแล้วนะปึ๊บ เดี๋ยวตรงเนี้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยววาง รู้ใช่ป่ะว่าต้องวางไง
รู้
ลงไปสองช่องอะตรงต่อจากอันเนี้ย แล้วก็ตีออกวางประตูโอเคนะ เดี๋ยวต้องมาตีตรงนี้ออกอุ้ยไอสัตว์หล่นอีกแล้ว อุ้ย
<laughs>
ไม่ทัน
เห็นตัวแม่งเด้งขึ้นมาแล้ว
ไอ เดี๋ยวตรงนี้เราวางกระจกไว้ก่อนดีกว่า สึกกระจกถล่มมันนี่บ่อยเลยกัน ตัวมันหานะมึงเจ้า NPC โอเค คือจะเกิดได้ต่อเมื่อ Iron Golem เนี่ยต้องมีประตู 21 บานครับ
อย่างนี้ป่ะ
ไหนฮะ ไหน ใช่ครับเราขุดเข้าไปข้างใน ขุด2แล้วก็วางประตูครับ คือไม่ต้องเป็นต้องเปิดอะไรครับคือหลอกครับมันอันเนี้ยคือบ้าน NPC นะเว้ยโอ้ยตกหลุม เอ้ย เอ้ย โอเค โอ้ยกระจกเราไม่พอครับ เดี๋ยวไปเผาแป๊บนึงนะวิธีกลับบ้านรวดเร็ว ขอเปิดเกมรู้ดีเงี้ย ทรายเราอยู่นี่ อ่ะเผาไปเลยกองหนึ่ง จัดไป หวัดดี อุ้ยอุ้ยอยู่ไหนเนี่ย อ๋อเดี๋ยวผมต่อนี้ให้ครับ ไม่ตีพื้นข้างตีข้างบนหรอกเนี่ยครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องตีตรงนี้ออก ตีออกไป ตรงที่ยืนตรงที่เราไปยืนตอนแรกอะเราเอาไปเพราะเราไม่ใช่เกมโหมด เราทำไม่ได้หรอก อ๋อตัววางเร็วเร็วเร็วก่อนที่จะหมดโอกาส
เฮีย
<laughs> ถึงอีกนี่ตรงนี้ต้องใช้ปลากัวนี่ปลากัว เอาเปิดดิถอยถอยถอย <laughs> วางเลยเฮีย ขึ้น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 ไปก่อนเดี๋ยวกูตีออกเอง โอเคครับทำในลักษณะโอ้โห เอ้ยยัง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอึ๊บเอ้ยเยอะ นี่น้ำวัวครับไม่แดกหรอก นี่ลักษณะมันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมไปตีอีกฝั่งทำให้มันอีกฝั่งให้เหมือนกันนะครับ ฝั่งนู้นหรือฝั่งนู้นฝั่งนู้นครับฝั่งนี้ทำแล้วใช่ไหม
อันนี้ยังไม่ทำ
ฝั่งทำแล้วเหลือตีออกครับเดี๋ยวผมตีออกเอง เดี๋ยวไปช่วยต่อ เราก็ตีไปโจะโจะ ตรงนี้เราโดดลงเพื่อ ความเกลือได้เกลือ อ้าวทำไมเกิดข้างล่างวะ
ลวง
มา หิน
ในทางน้ำ
ขึ้นยากเลยเป็นไง ปีนบันไดเลยขึ้นดีๆไม่เอาชอบปีนบันได
ปีนน้ำไป
โอ้ย ความจริงแล้วบางคนก็แต่งท็อตไหนก็ได้นะ แต่งให้มันดีๆเฮ้ยทำไมตรงนี้ประตูเป็นงี้วะครับ เดี๋ยวนะอ๋อมันเป็นประตูคู่ช่างมัน ลองไปลองแก้ดูลองไปแก้ดูครับ ว่าไม่ให้เป็นประตูคู่เลยหรือเปล่าหรือต้องเป็นประตูคู่อย่างเดียว เดี๋ยว สักครู่ สักครู่นะครับหลุด เมื่อกี้ผิดพลาดเล็กน้อย
Fail.
สรุปมันเป็นประตูคู่ไม่ได้ครับตรงนี้เราขึ้นไป ต้องเป็นประตูคู่อย่างเดียวปั๊บ ตรงนี้เป็นไงบ้างครับ ตรงนี้ไม่ตีประตูไม่วางประตู รู้สึกงง อ๋อ น่าเป็นอย่างนี้หรือเปล่า ช่างแม่ง ตูเหมือนกัน เราก็ตีตามรอยไป เอาออกเลย นี่ลงแบบใหม่ โหดขึ้น10 เท่าเสร็จหมดยังครับเนี่ย
เหลืออีกมุมหนึ่งนะ
ตรงไหนอะฮะ
น่าเป็นฝั่งนี้
เดี๋ยวเราจบเพิ่มหนึ่งโอ๊ย
ตรงไหม
เฮ้ยไม่ตายอ่ะ โอเค คนละอยากตาย <laughs> เหี้ย ฟ้า เอ้ยเราเผาไว้ดีกว่าโอ้ยเผาไว้หมดเลย อึบอุ้ยอุ้ย ขึ้นก่อน
ตังออก
ขึ้นแป๊บนึง วางกระจกก่อนเดี๋ยวเราเดี๋ยวตกหลุม NPC อีก โหอ๋อเหลืออีกฝั่งหนึ่งน่าจะพอกระจกเรา ฟ้า อึบอึบอึบ โอเค โอ้ย อ่ะโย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 โอ้ยติด เร็วที่ยืนเหลือน้อยแล้ว <laughs> อึบ เราก็จัดประตูเลยครับแปะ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  แปะโอ้ย ตรงนี้ต้องใช้เทคนิคส่วนบุคคล อู้ ไปเลย เอ้ยก่อไม่ทัน โอเคในเมื่อเราได้มาลักษณะอย่างนี้นะครับ โอ้สวยงามสวยงามมันจะเป็นอย่างนี้ แม่ประตูจะมาอย่างนี้ครับ โอเคสังเกตว่า Iron Golem ยังไม่เกิดให้เราเห็นสักตัว นะ
ให้เราเห็นซักตัวด้วยนะซักตัว
โอเคเราลงไปอีกชั้นหนึ่ง มา อึ๊บ
ลงมาวะ
ลงนี้ครับ เราก็ต่อมาอย่างเงี้ย หนึ่ง โอ้ยมองไม่เห็น สาม สี่ครับน่าจะเป็นสี่ช่อง แล้วเหยียบเข้ามาข้างในโอ้ยเหยียบไม่ได้ <laughs> อุ้ยอุ้ยตรงนี้ยากเลย อุ้ยต้องเหยียบเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อ
ไม่มึงก็ต่อขึ้นมาให้มึงขึ้นไปยืนก่อนดิ
แป๊บนึงที่ จะได้ตะกี้
นี่ไง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยฝั่งไหนเนี่ย อันนี้ฝั่ง ฝั่ง
ข้างในแล้ว
โอ้ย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  โอเคเดี๋ยว teleport ไปหาแล้วก็
อะไร
เดี๋ยว แฟล ชั้นข้างล่างเนี่ยจะทำให้เหมือนชั้นข้างบนครับ เหมือนเด้เลย ไปเริ่มลุย โอ้เดี๋ยวนะ
ตีน้ำออกด้วย
เรียบร้อยแล้ว
เอาน้ำออกยัง
ออกแล้ว
ไหลอยู่อะ
ไหน น้ำไหนไหล
น้ำไม่ทางที่จะขึ้นมัน
มันยังไหลไม่สุดไง แล้วก็ตั้งไป เดี๋ยวเลย ครับเราได้รูปร่างแบะๆอย่างนี้ ตรงนี้ฟางน้ำ infinity นะฮะ เดี๋ยวปักถอดกันเพื่อความสว่างของเรา
ความสว่างในการถ่ายทำนะฮะ
ใช่ จะปักไปก็ได้กันมีตัวอะไรเกิด
นะปักไว้
โอเคปึ๊บ น้ำนี่ทำรูปแบบเดิมครับผม
เขียนแล้ว
เดี๋ยวข้างบนวางเองเหมือนเดิม อันนี้เราก็ ช่วยกันวางแนวตรงเหมือนกันเหมือนเดิม เอ้ย โอเค วางน้ำนี่ใช้เวลานานหน่อยเดี๋ยวมาเจอใหม่ดีกว่าเลย <laughs> คิดว่า น่าจะนานอยู่นะ
นานอยู่นานอยู่
เพราะมันว่าจะไหลไปนู่นไหลไปนี่ เนาะเดี๋ยว เจอตอน ฟิงฟิงเนี่ยตอนเสร็จฟุดๆโอเค ช่างแม่งถ่ายอย่างเงี้ยแหละโอ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยน้ำไม่ infinity เลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย คือปัญหาคือมองไม่เห็น เส้นน้ำ ฝั่งนั้นเป็นไงบ้างครับ <coughs> โอ้ยตรงนี้น้ำปีน เขียวตรงนี้ ฝั่งนี้ตรงหมดแล้ว ก็ปึ๊บตรงนี้ ไหลมา คือมันต้องตรงทุกบล็อกไง เนี่ยมันไหลไม่ไป ตรงมั้วะ อย่าวางพลาดนะครับพลาดทีนี้ Infinity บอร์ดมันเริ่มเลยครับ อุ้ยอุ้ยน้ำเริ่มปีน โอ้ยน้ำบักตอนเนี้ย เราแปะไว้แปะ ตักตัก โอ้ยตักเร็วไปครับน้ำแหว่งครับโตโต้ อุ้ย อึ๊บ โอเค ใกล้เสร็จละ อึ๊บ เฮ้ย ตอนนี้ไอ้ร่องโกเลมก็ยังไม่โผล่หัวเราเห็นสักตัวเลยครับ หรือว่ามันอยู่ใกล้ NPC กันไปหมู่บ้าน NPC เรามันอยู่แถวนี้เอง แปะไป แปะไป โอเคตรงนี้ก็ทำเหมือนเดิมครับ ตีบล็อกออกโอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยชิบหายชิบหาย ทำเป็นลักษณะอย่างนี้โละแปะไว้ข้างบน อย่าพลาดพลาดมีจบพลาดมีจบพูดเลย แปะไว้ตรงนี้ แปะไว้แฟบไหลกันมา อึ๊บ โอเค แล้วก็ไว้อย่างงี้ ไหลไปอุ้ยมาแล้วครับตัวหนึ่ง <laughs> โตครับอยู่ข้างหน้าคุณเลยครับ <laughs> หล่นมาแล้วครับตัวหนึ่งต่อหน้าต่อตาครับ มันมาหาผมไหมครับผมตีบ้านมันอยู่ ไม่หานะ โอเคตรงนี้เราก็อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำอะไรทำอะไร ทำอะไรทำอะไร ทำอะไรครับทำอะไรครับ อย่าไปสู้มันครับ ตรงนี้เราก็ จัดการ ให้มันลงไปครับ ไปเลยโกเลม โอเคครับแสดงว่าฟาร์มของเราเป็นอันสมบูรณ์แบบแต่ลงไปมันไม่ตายไง นี่คือ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอ้ยไอ้เหี้ย โตโต้ mark ไว้ให้หน่อยครับตรงไหนเป็น4บล็อก4บล็อกตรงกลางมั้ง ลงไปแล้วใช่ไหม เฮ้ย มาไว้หน่อยฮะ ตรงนี้ครับ ตรงนี้เราก็ปล่อยมันเฝ้ามอนไปแล้วกัน โอเค ฟ้าหน้าตามันก็จะเป็น อย่างเงี้ยนะฮะ เฟียว เดี๋ยวตรงเนี้ยเดี๋ยวเราทำ แบบ ให้มันไหลไปตรงนู้นไกลๆนู่นหน่อย ไม่งั้นเพราะมันเป็นแบบมันก็เกิดแค่4ตัว ตอนนี้มันเกิดแค่ตัวเดียวเอง เดี๋ยวฮะเรา ไงดีครับ ปึ๊บเดี๋ยวขึ้นไปทำหลังคาบนกันดีกว่าไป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  หลังคาไม่ทำนะครับลืมหลังคา โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่นะครับอย่างน้อยมันก็เกิดมาแล้วตัวหนึ่ง ตรงนี้เราต้องเอาออกด้วย โอเค อ้าว
เออ
เป็นเลย
ลวงลวง
โอ้ยโทษโทษ ขุดหินอยู่เผลอไปโดน เดี๋ยวผมจะโละกรอบไปแล้วนะครับ เข้าไปวาง อย่างนี้หน่อยฮะ นี่ สักเว้นไว้2ช่องก็ได้ เผื่อลงไปเดินเล่น อย่างนี้ฮะ แล้วก็วางอย่างเงี้ย โอเคนะ โอเคป่ะ แน่ได้ป่ะเนี่ย เอ้ย หรือว่าประตูเหลือไหมโตโต้ ประตูเหลือไหม โต้
เหลืออยู่29
อ๋อ เดี๋ยวเรา จัดเพิ่มเลยครับ ตรงนี้ จัดประตูเพิ่มอีกเซตชั้น2นี่ฮะ จัดเลยครับประตูวางเลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูอีกรอบตอนแบบฟูลเบิร์นะครับ 100% โอเค ตอนนี้ เราดูโตโต้วางประตูไป <laughs> นะครับ ตอนนี้ เย่ ประตู2ชั้น
เสร็จแล้ว
น้ำอีก2 ชั้น
เสร็จแล้วเฮ้ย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 
ฮะ เอาไอ้เหี้ย ลืม ตรงนี้เปลี่ยนเป็นโคโบแล้วไง ตรงนี้กูลืมเปลี่ยน โอ้ เฟลนึกว่าเสร็จ โคโบไม่มีแล้วอะ
กูมีเต็มตัว
ฝากทำหน่อย <laughs> หมดตูด ช่อให้
ยิวแล้วสกินลุงบัมอ่ะลุงบัมมันได้เทเกอร์
ไม่
นักมวยปล้ำ
มาเร็ว
เห็นชอบให้กูเล่นกัน
บักเอา บักเอา
เอาเชื่อ เอาไปละมึง
เฮ้ย อุ้ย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 มันจะวางบล็อกทำไมอย่างนี้ เออ เฮ้ย อ้าว ทำไมวิ่งไม่ไป โอ้ย มึงต่อเร็วๆดิ เออ ปักท็อต
ปักเอาปักเอา
ดูเคยดูหนังใหม่ครับ เทเซอร์ ปักเอา เยอะ ตื้อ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 นี่ ตื้อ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  เร็วครับ เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ผมก้อนหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย โว้ ปากเอาอยู่ เดี๋ยวเร็ว โดดเล่นรอแล้ว เอ้ย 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 ก้อน หาขึ้นไปเร็ว เฮ้ย ไป หามันขึ้นไปก่อนเดี๋ยวตีให้ โอเค ครับ ดูครับ ความสวยงาม ปิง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  ระดับ10ดาวใช่ไหม แล้วเราก็เป้าหมายเราคือลงไปดูข้างล่างครับ เออ เยอะ อุ้ย ตอนนี้มีสี่ อุ้ยค่ะ โอ้ย ตัวครับเนี่ย เราไปสรุปผลกันว่ามีกี่ตัวนะฮะ เดี๋ยวท่อที่ส่งมาทำเนี่ยเดี๋ยวทำมันต่างหากนะมันยากไป
ยากไป
<laughs>
โอเครีบ
เราระบบ โอ้ยโอ้ย creeper creeper เดี๋ยวปิดให้คายนี้ก่อน
เรารีบปิดรายการ รีบปิดรายการเลยครับ ผมนี่แหละจะโดนด่า
เดี๋ยวดูครับ หนึ่งสองสาม อุ้ยอุ้ยมัน stack ไว้เต็มเลยสงสัยมันต้องทำท่อแหละไว้ตรงนี้แหละ ครับสำหรับ part นี้เราได้ไม่ต้องทำท่อแล้วครับได้มาเต็มเลยตรงนี้ฮะ ก็มาเจอใหม่โอกาสหน้าครับ
จะแนะนำว่าเกิดแล้วเกิดแน่นอน
เกิดแบบติดคลีเลยครับเนี่ยมาเจอใหม่โอกาสหน้าครับเดี๋ยวปั๊มเหล็กฟูให้นอน